วิภาวี เปิดใจหลังพาฮุนไดผงาดแชมป์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีดีใจที่ผ่านมาได้ วิภาวีสีทองเปิดใจหลังพาฮุนไดผงาดแชมป์วอลเลย์บอลลีกเกาหลี ดีใจที่ผ่านเรื่องต่างๆมาได้ วันที่ 2 เมษย 67 หลังจากฮุนไดฮิลสเตรทแชมป์รอบปกติต้นสังกัดของมดวิภาวีสีทองบุกไปเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอน คยองซุปเปอร์สตาร์วงการลูกยางเกาหลีใต้ 3-2 เซต 22-25 25-17 23-25 25-23 และ 15-7 รวมชนะ 3-0 นัดคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ล่าสุดวิภาวีสีทองหัวเสาชาวไทยที่ก่อนเปิดฤดูกาลมีแฟนๆ และโค้ชติดใจเรื่องส่วนสูงของเธอที่สูงเพียง 174 เซนติเมตร โดยระบุว่ามีหลายครั้งที่ยากลำบากแต่ทุกคนผ่านมันมาได้ เก่งที่สุดไปเลยขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ได้เจอกันและได้ร่วมงานกัน ขอบคุณฮุนไดที่เชื่อใจและให้โอกาสขอบคุณที่ดูแลวิภาวีดีมาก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 ทุกคนน่ารักมากกกกขอบคุณเยจีที่อยู่ข้างๆตลอดเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทุกอย่างให้ทั้งเวลาที่มีความสุขและทุกข์แล้วก็ขอบคุณที่ตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราตลอดนะคะรัก สำหรับวิภาวีสีทองหลังพาสโมสรคว้าดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จคาดว่าอีกไม่นานน่าจะกลับมาสมทบแคมป์ทีมชาติไทยเตรียมความพร้อมก่อนลุยทัวร์นาเมนต์นานาชาติปี 2024 เริ่มรายการแรก VNL 2024 ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก 2024 จะแบ่งเป็น 3 สัปดาห์ โดยสัปดาห์แรกแข่งกันวันที่ 14-19 พฤษภาคม สัปดาห์ที่ 2 แข่งกันวันที่ 28 พฤษภาคม 2 มิถุนายน และสัปดาห์ที่ 3 แข่งกันวันที่ 11-16 มิถุนายน และรอบสุดท้ายจะแข่งขันระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน 2567 โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุดรอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ 7 ทีม และประเทศเจ้าภาพ ไทย รวมทั้งหมด 8 ทีมจะเข้าไปแข่งขัน